ถ้าเกิดเรามองประวัติศาสตร์ของหนังหนังไทยมานะ หนังผีอ่ะที่เป็นหลายๆภาคอ่ะ แล้วประสบความสำเร็จแบบนี้นะรายได้ระดับนี้นะรายได้ห้าร้อยล้านแปดร้อยล้านอย่างเงี้ยไม่เคยมีมาก่อนนะ มันจะมีก็เฉพาะเป็นหนังแบบของท่านมุ้ย อ่าสุริโยไทยพระนเรศวรอะไรพวกเนี้ยเออที่มีแบบเป็นหนังฟอร์มยักษ์หนังมหากาพย์สงครามประวัติศาสตร์ เออได้หลายร้อยล้านรายได้อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนังผีที่เป็นหนังแฟรนไชส์ด้วยอ่ะยิ่งยิ่งไปกันใหญ่นะ หนังผีเรื่องเดียวเนี่ยทำรายได้ห้าร้อยล้านอย่างเงี้ยไม่ไม่น้อยต้องสมัยก่อนนะพี่นาคพระโขนงนะฮะวินัยไกรบุตรอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วนี่เป็นแฟรนไชส์อย่างเงี้ยห้าร้อยล้านแปดร้อยล้านนะ มันประสบความสำเร็จได้ยังไงฮะ ตาคิดว่าไงฮะ ไม่เคยมีนะ
ส่วน
ถ้าเกิดเทียบกันในในจริงๆอะ
ส่วนใหญ่ทุก ทุกความสำเร็จของความเป็นหนัง ทุกความสำเร็จของความเป็นหนังคือความแปลกใหม่ คือความความไม่ซ้ำกับใครถึงแม้ว่าจะเล่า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 ด้วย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 สิ่งเดิม อ่า ตลก ถ้าแปลกและใหม่อย่างมือปืนโลกพระจันทร์มันก็ประสบความสำเร็จ ผีเหมือนกัน ถ้าแปลกและใหม่อย่างบุปผาราตรี อย่างลัดดาแลนด์หรือมากระทั่งธี่หยดเงี้ยคือคือคือแค่ แค่เล่าไม่ซ้ำใครแค่นั้นเองความแปลกใหม่ แล้วแล้วจังหวะจังหวะจังหวะเข้ามือผู้กำกับที่ถูกถูกถูกคนด้วย